สวัสดีครับ วันนี้ปุ้ยขอนำเพื่อนๆทุกท่าน มาเที่ยวงานเสน่ห์บางกอกปากคลองตลาดนะครับ โดยงานจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบสองมิถุนายนนี้นะครับ
ชายเจ็ดสิบสามนะครับรถเมล์ผ่าน
เพื่อนๆว่างหรือมีเวลา ลองแวะมาเที่ยวชมได้ครับ ภายในงานก็จะมีซุ้มขายอาหารต่างๆ
ขาย
มากมายหลายร้านนะครับ และทริปนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกท่าน ไปถ่ายรูปกันครับ บนสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับ
ดูข้างในเยอะมาก
ซื้อดอกไม้ช่อสวยๆกันแล้วไปถ่ายรูปกันครับ ยิ่งตอนเย็นๆอากาศไม่ร้อนนิยมไปถ่ายรูปกันมากครับ บริเวณสะพานพระพุทธยอดฟ้าครับ เพื่อนๆตามปุ้ยมาเลยครับ เดี๋ยวปุ้ยจะพาไปชมตลาดดอกไม้ด้วยครับ เสร็จจากนั้นเราจะไปถ่ายรูปกันบนสะพานพุทธนะครับ
อ๋อมีหอยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านดอกไม้นะครับปากคลองตลาด แมลงทอด มีของขายเยอะนะครับ อ๋อนี่ไง ปากคลองตลาด กำละยี่สิบบาท ใช่นี่ไงกำละยี่สิบบาท
อยากได้อะ
เราเดินเดินดูว่า
จะเอาเมื่อหนองเลย นี่ยี่สิบใช่ค่ะ
กำละยี่สิบบาทนะครับ ถูกๆสวยๆครับ
ซื้อไปให้
ของกินเยอะมากครับ มีหอยทอดด้วยมีดอกไม้ ช่อหนึ่ง มียำมะม่วง มีหมูน้ำตกด้วยครับ ไม้ละสิบบาท มีผัดไทย มีบายสี ฝั่งนี้จะเป็นร้านขายของไหว้ ก็คึกคักดีนะครับ ปากคลองตลาดครับ คนเยอะดีครับ ไหน ตรงนั้นเป็นตลาดส่งเสริมเกษตรไทยครับ เดี๋ยวเราข้ามไปทางนู้น เดี๋ยวเราก็ข้ามไป ข้ามไปเลยก็ได้งั้น เดี๋ยวปุ้ยพาไปถ่ายดอกไม้นะครับ สวยมากครับ ร้านดอกไม้ กำละแปดสิบบาท อันนี้สวยๆละห้าสิบบาท อันนี้กำละห้าสิบบาทครับ โอ้มีแต่สวยๆนั่นเลยครับ มีกำละร้อย โอ้มีแต่สวยๆครับ มีแต่สวยๆเลยครับ ดอกไม้ เป็นช่อเป็นช่อ โอ้ร้านนี้สวยมากครับ ร้านดอกไม้เยอะมากครับปากคลองตลาด คึกคักดีคนเยอะดี รถเมล์สายที่ผ่านก็หลายสายนะครับมีแปดสองมีสายแปดครับ มายังสะพานพุทธครับ ดอกคาร์เนชั่น สวยมากดอกละแปดสิบบาทกำหนึ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปในตลาดดอกไม้กันครับตลาดยอดพิมาน แนะนำให้เดินตอนเย็นนะครับดอกไม้เขาจะไม่แพงมากครับ แล้วอากาศก็ไม่ร้อนครับ ส่วนมากก็จะเป็นร้านดอกไม้ครับตรงนี้เป็นถนนม่านหม้อครับ อันนี้กำละร้อยยี่สิบบาท สวยอ่ะ แต่สวยๆ ตอนเย็นคนเยอะมากครับคึกคักดีครับ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะนะครับ มาเดินเล่นชิวๆยามเย็นครับ เดี๋ยวเราข้ามไปตรงนี้ครับ มีร้อยพวงมาลัยขายครับ ดาวเรือง อันนี้เป็นรถเมล์สายเก้านะครับ ไปสถานีรถไฟสามเสนครับ ไปเราเดินต่อไปนี่นี่ข้ามตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นสายเจ็ดสิบสามนะครับรถเมล์ที่ผ่านครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปถ่ายรูปกันครับบนสะพานพุทธครับ ดอกไม้ไม่แพงครับกำละยี่สิบบาทไหนมาดู ยี่สิบบาทสวยด้วยครับหอมด้วย คนเยอะนะครับตอนเย็นบนสะพานพุทธแดดไม่ร้อนครับเขาไปถ่ายรูปกันครับ ซื้อดอกไม้ไปถ่ายรูปกันครับ คู่กับสะพานพุทธก็คือสะพานพระปกเกล้านะครับสะพานพุทธเป็นสะพานแห่งแรกที่ข้ามไปอย่างฝั่งธนบุรีครับจากฝั่งพระนครครับ หลบรถก่อนเร็ว รถที่ผ่านก็หลายสายนะครับที่ผ่านตรงปากคลองตลาดครับ สะพานพระพุทธยอดฟ้าสร้างเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าสะพานพระพุทธยอดฟ้านะครับหรือสะพานพุทธเรียกสั้นๆครับ นักท่องเที่ยวก็นิยมซื้อดอกไม้มาถ่ายรูปกันนะครับ เพราะมันได้บรรยากาศครับ เนี่ยสวยมากครับมุมนี้คนเยอะมากครับ คนเยอะมากครับ คนเยอะมากครับ เขามาถ่ายรูปกันครับ บรรยากาศดีครับ ตอนเย็นไม่ร้อนครับ ข้างหน้าจะเป็นตลาดยอดพิมานนะครับ นี่ครับ บรรยากาศสะพานพุทธครับ คึกคักดีครับ คนมาถ่ายรูปนะครับ โอ้คนเยอะมากครับ คนเยอะ นี่นั่งตรงนี้ยืนตรงนี้ก่อน ข้างหน้าเป็นวัดประยุรนะครับ เจดีย์ขาว ถัดมาเป็นวัดกัลยาครับ แล้วก็วัดอรุณครับ เจดีย์ที่อยู่ไกลๆนะครับ บรรยากาศดีลมเย็นมาก บรรยากาศดีมากครับ ลมเย็นๆ เดี๋ยวแป๊บนึงถ่าย อากาศดีมากครับ ลมเย็นดี ฝั่งตรงข้ามจะเป็นสะพานพระปกเกล้านะครับ มีรถเมล์แปดสิบสอง อันนี้เป็นเรือที่เราเคยนั่งนะครับ เรือล่องชมวิวบรรยากาศแม่น้ำเจ้าพระยาครับ สามสิบบาทครับ คนเต็มเลยครับ บรรยากาศยามเย็น คึกคักดีครับ คนเยอะดีครับ ก็ชอบมาถ่ายรูปกันครับ สะพานพุทธ ปลาหมึกย่าง ไปเราเดินกลับกันแล้วครับ อันนี้เป็นรถเมล์สายสองครับ ตรงนี้ก็จะเป็นขายพวก พวงมาลัยนะครับ ปากคลองตลาด ขายเป็นกำไงหนูดูเอา ขายเยอะมากครับดอกไม้ครับ
มาเดินเล่นปากคลองตลาด
เป็นดอกบัว ยี่สิบบาท เป็นร้านดอกไม้ทั้งแถบนะครับขายดอกไม้ครับ อ๋อนี่เป็นชุดเป็นชุด
ฮะเอาหนูหั่นเหรอ หมักไว้ค่ะ
นี่ไงตลาดดอกไม้
เมากลิ่นดอกไม้
เออเข้าไปดูป่ะ นี่เป็นตลาดดอกไม้นะ ดูข้างในเยอะมากอะดอกไม้อะ ตรงนี้เป็นซอยท่ากลางนะ ใช่ตรงนี้จะมีงานด้วยครับ
เกียบ
ข้าวเกรียบ ของกินก็เยอะดีนะครับ
นี่น่ากินเลยค่ะ
ไส้อั่วน่ากินจัง
อยากกินก็ซื้อดิมี
ขีดละหกสิบ
อร่อยนะคะมาใหม่ๆเลย
เอา
เอาสักขีดดีคะ
ชิ้นหนึ่งนี่เท่าไหร่
เอาหั่นไปเลยไหมคะ
หั่น ดอกเล็กๆไงสวยดีอย่างเงี้ยเออ ใช่ดอกเล็กๆ
เอาเนี่ยเนี่ย